ค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะการทำ Google Site นะคะ ในการประเมินว PA ของคุณครูที่กำลังฮิตกันณตอนนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรที่มันถูกต้องที่สุดนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละ คนนะคะ ของครูแต่ละท่านว่าจะถนัดในเรื่องของการใช้ ตรงนี้ไหมนะคะสำหรับคุณครูที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะพาทำใช้เวลาสั้นๆนะคะ เพราะว่าอันนี้จะไม่ได้แนะนำอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า จะพาทำในเทมเทมเพลตนะคะ ที่สร้างขึ้นแล้วนะคะ คุณครูแค่ ปรับเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นเป็นข้อมูลของคุณครูเองนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสำเนานะคะสำเนาที่คัดลอกมาจากตัวจริงแล้วนะคะ ก่อนอื่นคุณครูเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวครูพาจะให้ ไฟล์ตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ไฟล์ไปให้ ก่อนที่คุณครูจะแก้ไขเป็นของตัวเองนะคะ ให้คุณครู คลิกไฟล์ตรงนี้นะคะ คลิกขวานะคะ เมาส์มาชี้แล้วก็ คลิกขวา แล้วก็ทำการ สำเนานะคะ เราต้องทำสำเนานะคะ อย่าไปแก้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อน ก็จะเห็นเขาเป็นของเรานะคะ อ่าเราก็ทำสำเนาปุ๊บ พอทำสำเนาเสร็จแล้ว มันไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือมันจะเข้าไปอยู่ อ่าที่ตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นมันเป็น ไดรฟ์ของครูพาอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยเข้ามาตรงนี้ ถ้าเกิดว่า เป็น ไดรฟ์ของคุณครูนะคะเครื่องของคุณครู เขาเรียกว่าลงชื่อเข้าใช้ในไดรฟ์ตรงนี้ไว้แล้ว มันก็จะไปเด้งที่ ไดรฟ์ของคุณครูนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ไอ้ template ตัวนี้นะคะครูพาก็ไม่ได้ให้ทำเองนะคะ แต่ว่า ได้นำของ คุณครูจากโรงเรียนท่านอื่นมาก็คือได้นำได้นำมาจากของเพจคุณครูสายบัวนะคะ ที่ท่านได้แชร์นะคะ เป็นแนวทางในการทำ นะคะ ก็จะมี ไฟล์นะคะในการทำ หัวนะคะเขาเรียกว่าหัว หัวเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ทาง เพจของคุณครู สายบัวก็ได้ทำแจก นะคะ แล้วก็แชร์ให้นะคะ ให้คุณครูลองไปปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะสอนหรือจะพาทำที่เป็นหัวสวยๆแบบนี้นะคะ ใน โปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็คือ Canva นะคะ ตรงนี้ทีนี้เราทำสำเนาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนนะคะคลิกแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของเราได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนได้ ปึ๊บ อันนี้สมมตินะคะไม่เอาคำนี้ อ่า เสร็จแล้วนะคะอันนี้คือคือ เป็นเป็นฟอร์มนะคะที่ครูพาทำไว้แล้วนะคะคุณครูแค่มาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะขวามือก็จะมีเครื่องมือ ให้เราได้เลือกนะคะว่าเราจะใส่อะไรลงไปในหน้าเว็บไซต์ของเราบ้าง นะคะมันง่ายมากๆเลยนะคะ สมมุติตัวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น เป็นหน้าปกของเรานะคะเราก็แค่มากดตรงนี้นะคะเปลี่ยนรูปภาพ นะคะ แล้วทีนี้เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพถ้าเกิดว่าเราเลือกรูปภาพหมายความว่า เราก็ต้องไปดูอัลบั้มรูปภาพในไดรฟ์บ้างในอัลบั้มในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะมีอยู่เยอะ อันนี้ แนะนำว่าให้เลือกอัปโหลดดีกว่านะคะจะได้หาง่ายก็คือเราก็ไปอัปโหลดแล้วก็ ไปหาว่ารูปของเรานะคะที่ทำไว้แล้วนะหน้าปกหน้าหัวไซต์นะที่ทำไว้แล้วมันอยู่ตรงไหนตัวมดของครูพานะคะมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกแล้วก็ Open File นะคะมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะคะ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะ อ่าทีนี้มาเปลี่ยนตรงไหนอีกอันนี้เป็นบล็อกที่แบบว่ามันเป็นกล่องข้อความนะคะก็คือตรงนี้แทรกตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเราสามารถเอาของข้อความเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมา ไอ้บล็อก กล่องเหล่านี้นะคะเราสามารถเลื่อนไปตามที่เราต้องการได้นะคะ ภาษาครูพาอาจจะ เป็นแบบภาษาแบบบ้านๆนะคะไม่ใช่ภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะมาลองใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะก็อาจจะภาษาแบบไม่ใช่คุณครูคอมพิวเตอร์ตรงๆนะคะเป๊ะๆบล็อกตรงนี้นะคะเราก็สามารถเลื่อนจะให้ไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้หายไปแล้ว สมมตินะคะปึ๊บ เราดึงให้มันไปนะคะมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ ลูกศรสี่ทิศเราก็ดึงจะให้มันอยู่ตรงหัวรูปภาพตัวนี้มันก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ นี่เราก็พิมพ์ไปเลยพิมพ์ปึ๊บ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  นะคะนะ สมมตินะคะ ภาพ การจัด กิจกรรม ใน ชั้นเรียนอันนี้สมมติตั้งชื่อภาพนะคะแล้วก็เปลี่ยนเหมือน Word นั่นแหละค่ะ เปลี่ยนเหมือน Word ธรรมดาให้มันภูมิดำแล้วก็ ตัวหนาเปลี่ยนฟอนต์อะไรนะคะเปลี่ยนได้หมดแล้วก็เปลี่ยนสีอะไรก็อะไรเหมือนกันนะคะจัดให้มันอยู่ตรงกลางก็เหมือนกับที่เราทำใน Word นะคะก็แบบนี้ อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้ในตัวตัวนี้นะคะจะเห็นว่ามันมี เครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา เราสามารถทำให้ตัวหนังสือนี้นะคะ เวลาเราคลิกในเพจของเราปุ๊บ มันสามารถลิงก์เข้าไปยังฐานข้อมูลที่เราแทรกนะคะ ที่เป็นลิงก์ แทรกลิงก์เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ไป Copy ลิงก์ มานะคะ อ่าอย่างเช่นสมมตินะคะ อ่าตัวนี้ อย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง อันนี้ไฟล์ที่อยู่ใน อันนี้เป็น Google Drive นะคะ ถ้าคุณครูเคยใช้ก็จะเห็น อันนี้ครูพาก็เก็บ ไว้ในนี้ สมมติครูพาอยากแชร์ อยากแชร์ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้อยากจะเอาตัวนี้ไปอยู่ในข้อความเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ คลิกขวานะคะ แล้วก็รับลิงก์นะคะ ปึ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้นะคะ การเข้าถึงเวลาที่คุณครูที่เข้ามาดูเขาคลิกก็จะได้คลิกไปได้นะคะ แล้วก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ก็เสร็จสิ้น แล้วก็กลับไปที่หน้าไซต์ของเรานะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ คำว่าภาพการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ สามารถแทรกลิงก์เข้าไป แล้วก็กด แล้วก็ Control V เลยนะคะ อันนี้ Control V ก็คือวางนะคะ วางลิงก์ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่าใช้ นะคะ ลองไปดูว่า อืมลองไปดูว่ามันใช้ได้ไหมคะ ตรงนี้นะคะนี่ อ่า ไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ามาที่ที่เราแทรกลิงก์เข้าไปเมื่อกี้ นะคะ ปิดได้ ปึ๊บ นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเมนูนะคะ ที่สร้างไว้แล้วนะคะ คุณครูก็มันก็จะเป็นลิงก์ มันจะทำ มันจะมีลิงก์ของมันไปแล้วนะคะ ทำไว้ให้แล้ว เราไม่ต้องไปแก้อะไรนะคะ ถ้าครูทำ วpa นะคะ แต่ถ้าคุณครูทำในเรื่องของเนื้อหาอื่น คุณครูก็ต้องมาเปลี่ยน นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ปุ๊บ ถ้าเราคลิกมาปุ๊บ มันคือมันลิงก์มาแล้ว มันก็จะมาขึ้น อันนี้คือรูปภาพเฉยๆนะคะ แต่ว่า เราแทรกลิงก์เข้าไปนะคะ ตรงนี้ นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้คือมันมีลิงก์ไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะเวลาเรากดภาพตัวนี้มันก็จะไปที่ไหนนะคะ อันนี้คือกดไปปุ๊บมันก็จะไปที่ภาระงานที่เป็นไปตาม นะคะ เนี่ยเป็นไปตามเนี่ยก็คือมันจะมาที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เหมือนกันมันก็มีลิงก์มาแล้ว วิธีแทรกลิงก์ก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่พาทำเมื่อกี้ เป็นงงๆกันไหมคะ อันนี้เมนูเราสามารถเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราก็ กดตรงไอ้จุดสามจุดตรงนี้นะคะมันก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ว่าเราจะทำตรงไหนนะคะทำอะไรทำหน้าเว็บซ้ำหรือ เพิ่มอันนี้คือเราจะเพิ่มหัวข้อย่อยของหัวข้อตัวนี้ลงมานะคะ อ่าเราก็เพิ่มได้นะคะเดี๋ยวมาทำตรงนี้ดีกว่า อ่าเพิ่มหัวข้อย่อยนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไป นะคะ อ่า สมมตินะคะ อืมเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นเห็นไหมคะมันก็จะเป็นเมนูตรงนี้ นะคะมันก็จะเป็นหน้านี้ นะคะแล้วก็แก้ไขได้แล้วก็ดึง ดึงมาได้นะคะเนี่ยตรงนี้แถบตรงนี้นะคะเราสามารถลบได้นะคะ เนี่ยลบเราถือว่าเราจะทำเป็นสี มันก็จะเป็นสี copy ก็ได้นะคะทีนี้เราอยากเพิ่มอะไรไว้หน้านี้นะคะแล้วก็มาที่แทรก นะคะมาที่อุปกรณ์ตรงนี้ นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้เราเลือกได้หรือเราจะ เลือกเอาตรงนี้มาเลยนะคะแล้วก็เลือกปุ๊บ วาง นี่ค่ะนะคะ อันนี้เราก็สามารถแทรกไฟล์ต่างๆที่เราอยากให้มันอยู่ในหน้านี้นะคะ ลืมแนะนำตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นเราเลือกธีม สีนะคะเนี่ยที่เป็นเนี่ยสีแบบนี้เราเลือกได้นะคะ แล้วก็กดเลือก เมนูต่างๆคุณครูสามารถ กดเล่นดูนะคะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรนะคะอันนี้ครูภาก็ยัง ไม่เพิ่งเพิ่งมาฝึกทำเหมือนกันนะคะก็เอาเบื้องต้นไปก่อน อย่างนี้เราก็แทรกนะคะแทรกต่างๆ ถ้าเราจะ เอารูปนะคะเราก็แทรกรูปภาพนี่ค่ะแล้วก็ไปอัปโหลด สมมตินะคะอัปโหลดรูปภาพลงไป มันก็ดึงเราก็สามารถจะให้มันขนาดใหญ่ขนาดเล็กเราก็ดึงได้นะคะ เราจะแทรกลิงก์เราจะเปลี่ยนรูปภาพแทนที่แล้วก็ กดได้แก้ไขได้ นะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือมันเป็นมันจะง่ายเพราะว่า มันมีหน้าที่เราทำไว้แล้ว นะคะ คือเมนูต่างๆตัวนี้นะคะ คือมันทำไว้แล้วเราแค่คุณครูแค่มาแก้เป็นของตัวเองนะคะเช่นตัวนี้มันเป็นกล่องข้อความนะคะแล้วก็สามารถก๊อปก๊อปจาก Word นะคะมาวางได้นะคะแล้วก็ มา แก้ไขให้มันดูสวยงามขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่มันลิงก์ไว้แล้วนะคะไม่ต้องไปแก้อะไร ส่วนรูปพวกนี้นะคะ อันนี้เราทำใน Canva นะคะเดี๋ยวคลิป ต่อไปจะทำนะคะจะพาทำนะคะที่ Canva นะคะที่เป็นหัวตัวนี้นะคะแล้วก็ เป็นรูปภาพนะคะอันนี้ก็จะ มีลิงก์แล้วนะคะเนี่ยใส่ลิงก์ไปแล้วนะคะ คุณครูไม่ต้องไปลบนะคะ ถ้าคุณครูจะเปลี่ยนตรงนี้คุณครูให้นะคะ จะเอาภาพใหม่มาใส่ก็คือเป็นภาพรูปหน้าคุณครูนะคะ คุณครูก็แค่มาที่ดอกจันสาม ไม่ใช่ดอกจันจุดสามจุดนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพแทนลงไป สมมตินะคะ สมมติ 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 เยอะรูปเยอะ อันมันอยู่ในดาวน์โหลด อันนี้คือทำใน Canva แล้วก็ดาวน์โหลดมานะคะ สมมตินะคะ แล้วก็ Open มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพ ของเรานะคะ อันนี้คือ ขนาดมันอาจจะไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ คลิกนะคะ แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะคะ มันก็จะขยับได้อย่างนี้นะคะ แต่แต่ที่ที่จริงก็คือเดี๋ยวพาทำขนาดที่มันเป๊ะแบบนี้เลย นะคะ อันนี้ถ้าถ้าเรา ทำไปแล้วเราอยากให้มันกลับมาเป็นที่เดิมนะคะ เราก็คลิกตรงนี้ยกเลิกนะคะ ง่ายๆ ยกเลิกนี้นะคะ อันนี้อย่าไปลบนะคะ อย่าไปลบภาพไปเลยนะคะ ให้คุณครูมาเปลี่ยนตรงจุดสามจุดนะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพของเราลงไป นะคะ เพราะว่าแทรกลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าลบปุ๊บเดี๋ยวแต่เราต้องมาทำลิงก์ใหม่อีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เราจะมาลองแทรกนะคะไอ้ที่เป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ถ้าเราแทรกมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ก็คืองานของเราเนี่ยต้องเอาลงเอาไปอัพลงใน Google Drive นะคะ นะคะ เราถึงจะแทรกมาได้ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่าง อันนี้คือมันอยู่ใน Google Drive นะคะ เราจะแทรกจาก Google Drive ลงในเว็บไซต์ของเรานะคะ สมมุติถ้าไฟล์งานเป็น พี ดี เอฟ นะคะ อย่างเช่นตัวนี้มันจะมีหลายหน้าใช่ไหมคะ คุณครูพาเลือกปุ๊บนะคะ แล้วก็กดแทรก มันก็จะมาขึ้นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามันขึ้นตัวเลขแบบนี้ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราใช้จริงๆนะคะ มันจะสามารถ เลื่อนหน้าได้นะคะ แล้วก็ยืดหดได้นะคะเนี่ยขยายยืดได้นะคะ ให้เต็มหน้าเนี่ยแบบนี้ได้นะคะทีนี้ลอง ลองไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็กดลองดู นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามันจะเลื่อนแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราอยู่ในหน้าเว็บจริงๆของเราที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ที่เราเผยแพร่ มันก็จะเลื่อนไปดูได้นะคะ อ่า อันนี้แล้วก็ปิดนะคะปิดอันนี้ อันนี้คือหน้าตาเวลาเราเปิดในคอมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเปิดใน iPad นะคะ แท็บเล็ต อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าเปิดในโทรศัพท์นะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า เราเห็นมุมมองใน การที่เราไปเปิดเว็บไซต์ของเราในอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้คือเป็นการแก้ไขนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ อ่า ประมาณนี้จะแทรกรูปแล้วก็คลิกแทรกรูปภาพแบบนี้ของข้อความนะคะเดี๋ยวจะฝัง เป็นลิงก์นะคะไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แทรกรูป ถ้าเราจะมาเปลี่ยน เมนูนะคะ แล้วก็เข้าตรงนี้ นะคะอันนี้คือแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้เราเพิ่มได้แต่ว่า เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเพิ่มปุ๊บเราก็ต้องมาทำลิงก์ให้มัน ลิงก์ไปที่ตรงตรงที่เราต้องการนะคะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็น ตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์หายนะคะ หลังจากที่เราทำ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้อง มาทำการเผยแพร่ตรงนี้นะคะ คนอื่นจะได้เข้ามาดูของเราได้ นะคะ ก็ให้คุณครูกดคำว่าเผยแพร่นะคะ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อได้นะคะ ตั้งชื่อ สมมตินะคะ ก็คือชื่อเพจนะคะ ที่ต่อจากที่นี้นะคะ เห็นไหมคะ ชื่อเว็บไซต์อ่ะ เว็บไซต์ปุ๊บไซต์ Google ปุ๊บ ก็จะเป็น ชื่อของเรานะคะ อันนี้เราเป็นลิงก์เอาพูดง่ายๆนะคะ เป็นลิงก์เว็บไซต์ของเรา แล้วก็มาจัดการตรงนี้หน่อยนะคะ ว่าใครจะเข้าดูได้บ้างนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะคะ ถ้ามันไม่ได้อยู่สาธารณะ ก็ต้องให้เป็นสาธารณะนะคะ กดเสร็จสิ้น นะคะ อันนี้คือขอให้เครื่องมือค้นหาเว็บของฉันเราไม่ต้องการเราก็กด หรือต้องการก็กดนะคะ ก็กดเผยแพร่ เผยแพร่แล้วนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้คือกดที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ดูนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเมนูที่เราสร้างเมื่อทางขวามือเมื่อกี้นะคะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ อืม อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เผยแพร่แล้วก็ดูได้ ปิดได้นะคะ จบค่ะ
ตาว่าแบบตัวเปิดนะ
ทีนี้ถ้าเราเผยแพร่เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเว็บไซต์ของเราไปเผยแพร่
มาตา
หรือว่าส่ง นะคะไปให้คนอื่นได้เห็นนะคะ คนอื่นก็คือให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ ไปคัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ ปึ๊บนะคะ เราจะไปแชร์ที่ไหนนะคะ แล้วก็ไปวางณตรงนั้นสมมติ เราไปที่ Face นะคะ จะส่งไปที่ Messenger หรือวางหน้า Face ก็ได้นะคะ กดคัดลอกแล้วก็ไปวาง
อืม
นะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย ตา
คลิกขวาแล้วก็วางนะคะ มันก็จะเป็น
นี่อะไรอาจจะมาดี
หน้าเว็บไซต์ของเรา
ชุดชุด
นะคะ ประมาณนี้
แค่นี้แหละ
จะไปให้เพื่อนส่งไปที่ไลน์แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้นะคะแล้วก็ไปวางที่ไลน์ได้นะคะ
เดี๋ยวเอาพอลูกก่อนเอาเอาตัวคน อืม
ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะคะ อะไรสงสัยนะคะ ทักแชทมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิป การทำ หัวเว็บนะคะ สวยๆนะคะที่ Canva นะคะ เดี๋ยวจะพาทำค่ะ อันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ